เพราะฉะนั้นก็คือโครงการภาพรวม
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยทีมนักวิจัยโครงการวิจัยย่อยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเสมือนจริงเพื่อขับเคลื่อนวัฒนธรรมและเศรษฐกิจชุมชนอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่จัดกิจกรรมคืนข้อมูลให้กับอุทยานแห่งชาติผาแต้มภายใต้โครงการวิจัยการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโดยกองทุนส่งเสริมแผนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมบวน.และหน่วยบริหารและจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.โดยมีนางสาววรรณฤดีสุขโตผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มให้การต้อนรับทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในการจัดกิจกรรมและสาธิตระบบ Virtual Tour ผาแต้ม 360 องศาพร้อมประชุมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวเสมือนจริงเพื่อขับเคลื่อนแผนกลยุทธ์ที่ 4 ในการอนุรักษ์สืบสานและสร้างมูลค่าให้แก่ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสนับสนุนการศึกษาเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวเสมือนจริงผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีณห้องประชุมอุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดร.สมปองเวรุวนาธรผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและวิชาชีพคณะวิทยาศาสตร์และหัวหน้าโครงการวิจัยย่อยได้กล่าวว่าสำหรับโครงการวิจัยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเสมือนจริงเพื่อขับเคลื่อนวัฒนธรรมและเศรษฐกิจชุมชนอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งโครงการย่อยในการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโดยทีมนักวิจัยได้ทำการสืบค้นสำรวจและจัดเก็บทุนทางวัฒนธรรมในการพัฒนาการท่องเที่ยวเสมือนจริง Virtual Tour ผาแต้ม 360 องศาเพื่อสร้างการตระหนักรู้และสำนึกรักท้องถิ่นในการอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมผ่านการศึกษาภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ภาพเขียนสีผาแต้มที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มเป็นสถานที่ที่ค้นพบร่องรอยลักษณะการใช้สีโบราณเขียนลงบนผนังถ้ำมีอายุกว่า 4,000 ปีถือเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแสดงให้เห็นถึงเรื่องราวและเคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ครั้งก่อนประวัติศาสตร์เพื่อความสะดวกและการเข้าถึงการรับชมภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ผาแต้มในทุกช่วงวัยทีมนักวิจัยจึงได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสนับสนุนการศึกษาเรียนรู้และการรับชมโดยพัฒนาเป็นระบบจำลองผาแต้มเสมือนจริงมองเห็นทิวทัศน์ 360 องศาทั้ง 4 กลุ่มภาพเขียนสีผ่านการใช้งานบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตและแว่น VR ทั้งนี้ทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเข้าถึงข้อมูลการท่องเที่ยวเสมือนจริงเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับผู้ที่สนใจศึกษาด้านประวัติศาสตร์หรือนักท่องเที่ยวที่ไม่สะดวกในการเดินทางแต่มีความประสงค์ที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านภาพเขียนสีผาแต้มจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถรับชมผาแต้มเสมือนจริง 360 องศาได้ที่ www.khongjiam.ubru.ac.th/vt
อยู่บนผาไม่ได้มีจุดให้ชม ครบ
อืมอืม
ส่วนมากเราก็แนะนำให้จุดสองแล้วก็เดินกลับอะไรเงี้ยค่ะกายตัวเองอะไรเงี้ย
ครับครับ โอเคครับดีดีครับ
ก็ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่